สวัสดีครับ พบกับ ปลากัดป่าบุรีรัมย์นะครับ เช้าๆนะครับ วันนี้อาหารหมดนะครับ สายๆคงจะ ไปเอาที่บางปะกงนะครับ <coughs> ก็มาดูสไตล์การเลี้ยงปลาแบบบ้านๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ ปลากัดนะครับ สมัยเด็กๆนะครับ ก็จะ มีความทรงจำดีๆนะครับ เวลาเรา ไปช้อนปลาได้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ภูมิใจมากนะครับ ถ้าเจอตัวเขียวๆนะครับ เราจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเกิด เราไปเจอบอร์ดนะครับ แล้วก็ ช้อนได้ปลาตัวสวยๆนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็ พอช้อนได้นะครับ ตักมานี่เขียวปึ๊ดเลยนะครับ ก็จะ โห่ร้องนะครับ ดีใจนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะ รุมกันเข้าไปดูนะครับ เพื่อแสดงความยินดีหรืออิจฉายังไงไม่แน่ใจนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ประทับใจมากนะสำหรับเด็กๆนะครับ ตอนนั้น ซึ่งสมัยเด็กเวลาเราไปช้อนเราก็จะไปเป็นทีมนะครับ เพราะว่าในบึงอะไรก็อันตรายนะครับ ก็ต้องไปหลายๆคนมีอะไรช่วยกันได้นะครับ เราก็จะแบ่งเป็นลำดับชั้นนะครับ ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นใครเป็นลูกพี่ใครเป็นลูกน้องนะครับ <laughs> ซึ่งสมัยนั้นก็จะถ้าเราช้อนปลาสวยๆก็จะใส่ขวดรวมกันนะครับ พอช้อนเสร็จกันก็ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการแบ่งปลาครับ <laughs> กันพอแบ่งปลา วันในขณะแบ่งปลานะครับเราก็จะ แยกตามลำดับชั้นใครเป็นลูกพี่นะครับ ก็จะ ได้สิทธิ์ที่จะเลือกก่อนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นรองหัวหน้านะครับตามลำดับชั้นลงมานะครับ ใครอยู่บ๊วยก็ <laughs> ต้องทำใจหน่อยนะครับ สำหรับลูกพี่ก็จะได้ตัวสวยๆไปนะครับ คือตามลำดับชั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ตลกดีนะครับสมัยเด็กๆ <laughs> แต่ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย จริง ใครช้อนได้ก็ต้องเป็นคนนั้นใช่ไหมสมัยเด็กก็ จะใส่รวมกันนะครับ ช้อนไปบางทีเจอหลุมเจอแอ่งที่มันลึกๆโอ้ตะเกียกตะกายกันขึ้นนะครับโอ้เป็นอะไรที่ เฮฮากันมาก แต่ต้องระวังนะครับสำหรับ อันใดที่จะมีบุตรหลานและไปช้อนปลาอะไรเงี้ยบึงหนองอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับจะดี พอช้อนมาได้นะครับ เราก็จะหาขวดนะครับ หาขวด โซดาขวดเหล้านะครับ อะไรก็ได้นะครับ ก็จะ เอามาใส่เรียงกันแบบนี้ครับ เรียงกันเป็นแถวๆนะครับ วันๆนี้ก็ไม่ต้องไปไหนครับ นั่งเฝ้าปลากันนะครับ <laughs> นั่งเฝ้าปลากันทั้งวันนะครับ เอาเสื่อมากางนอนดูกันหลับคาขวดนะครับ สมัยเด็กๆ เป็นความทรงจำที่ไม่เคยลืมครับ สำหรับผมเองก็นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของแรงบันดาลใจนะครับ ที่ ทำปลาบุรีรัมย์นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ อาศัยความทรงจำสมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็สานฝันนะครับ ใช้แรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ มาทำให้ ความฝันเป็นจริงนะครับ ด้วยความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นนะครับ ปลาถึงออกมาเป็น แบบนี้นะครับ มีคนรู้จักมากมายนะครับ สำหรับปลาบุรีรัมย์นะครับ สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับท่านใดนะครับที่ อยากจะเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ หนึ่งต้องมีความชอบส่วนตัวนะครับ มีความรักในเรื่องของปลานะครับ การรักการเอาใจใส่การดูแลนะครับ พื้นฐานตรงนี้ต้องมีนะครับไม่งั้นไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้จริงครับอาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับตามฤดูกาล สมาชิกใน YouTube นะครับก็ สามารถที่จะ เอาประสบการณ์ที่บอกเล่านี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับลูกปลารุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับขึ้นฟอร์ม อันนี้สียังไม่ออกนะครับ แต่เริ่มพองแล้วแหละ กิจกรรมยามว่างนะครับ ทุกสมัยแต่ก่อนนี่ไม่มีเทคโนโลยีนะครับโทรศัพท์อะไรไม่มีเลยนะครับก็ ปลานี่ก็คือเป็น แต่ว่าเป็นของเล่น นะครับสำหรับเด็กๆสมัยนั้นนะครับ ตัวนิดเดียวนะครับเดี๋ยว สัก 4-5 วันเห็นสีของมันนะครับ ได้ชื่นชอบนะครับก็ ลองดูนะครับใช้แรงบันดาลใจของตัวเองนะครับ บวกความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงนะครับ สานฝัน ให้ถึงจุดหมายนะครับ ก็ สนใจปลานะครับก็สามารถที่จะแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับสายพันธุ์ของบุรีรัมย์นะครับ โฆษณานิดนึง <laughs> โอ้ตัวนี้สีเริ่มมาแล้ว ตัวเล็กนะครับเนี่ยสีมาแล้ว อย่างเงี้ยสีมาครับชัดเจนนะครับ ผมได้10 วันครับชุดนี้ เดี๋ยวปึ๊ดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับในช่อง YouTube นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องสำรองนะครับส่วนช่องหลักนะโดนปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสียดายมากคลิปเยอะแยะนะครับ ความประทับใจมีมากมายนะครับในคลิปที่ ช้อนปลากัดกันนะครับ เสียดายจริงครับเหมือนโดนปล้นนะครับใน YouTube ครับ ใจร้ายมาก เหมือนโดนปล้นคลิปยังไงอย่างนั้นนะครับ ครับก็นี่คือการเลี้ยงปลาแบบบ้านๆนะครับ เราจำลองมาให้ดูนะครับว่า ให้นึกถึงสมัยเด็กๆนะครับ แต่ก่อนไม่มีโหลนะครับก็ใช้ขวดนะครับ ที่บ้านก็ทุกวันนี้ใช้ขวดโซดาในการฟอร์มปลาประมาณสัก เดือน ถึง2 เดือนนะครับประมาณนี้ จากนั้นก็จะ ดูลักษณะของปลานะครับดูที่ฟอร์มสีนะครับ ลักษณะครีบเกรดแรงต่างนะครับก็จะแยกใส่ คัดใส่โหลนะครับแยกเกรด โอเคครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามก็ได้นะครับ กด Subscribe นะครับติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ ท่านใดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จี๊ดมากครับตัวเล็ก ลักษณะดีนะครับ ชุดนี้พิเศษนะครับ พันธุ์สวยๆทั้งนั้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังเพาะนะครับ มีเยอะนะครับ เพาะไว้ในอีกหลายบ่อนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปลากัดป่าบุรีรัมย์แก้มแดงก็มีนะครับ ตอนนี้เรามีเอาแก้มแดงมาเสริมด้วยนะครับ หางใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวสุดท้ายพา ชมอีกสักรอบหนึ่ง บุรีรัมย์บลูพาวเวอร์นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับ สีจัดจ้าน ต้องบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับ ปลาอีสาน หนึ่งเดียวนะครับที่ มีลักษณะสีสันแบบนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ท่านใดสนใจมาเยี่ยมชม <coughs> ที่บ้านได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ